คุณรู้หรือไม่กองหน้าที่โลกยกย่องว่าเป็นดาวินชีแห่งโลกลูกหนัง ต้องแขวนสตั๊ดเพราะอาการบาดเจ็บจนถึงขั้นคลานเข้าห้องน้ำ คลิปนี้มีคำตอบครับ มาโก้ ฟานบาสเทนลงเล่นเกมสุดท้ายในนัดชิงปี 1993 และหลังจากนั้นเขาไม่เคยกลับมาได้อีกเลย เป็น 2 ปีเต็มที่ต้องทุกข์ทรมานกับความเจ็บปวดจากการผ่าตัดในวันที่ 17 สิงหาคม ปี 1995 ฟานบาสเทนประกาศแขวนสตั๊ด กันเรียนี่ถึงกับบอกว่าถ้าบาจโจคือราฟาเอโล งั้นฟานบาสเทนก็คือเลโอนาร์โด ดาวินชี วันถัดมาเขาเดินไปอำลาแฟนๆ ในซานซิโร่จนมีแฟนบอลจะเสนอบริจาคกระดูกอ่อนให้กับเขากันเลยทีเดียว และนี่คือจุดจบของตำนานที่ถูกพรากไปด้วยอาการบาดเจ็บ แต่ชื่อของมาโก้ ฟานบาสเทนจะถูกสลักไว้ในประวัติศาสตร์ลูกหนังตลอดกาล